สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
ับ
ผมชื่อนายชมศรีกระจ่างชื่อเล่นโกยง อายุ65 ปี เป็นชาวจังหวัดตรังโดยกำเนิดครับ
ครับผม
โกยงทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำหมูย่างเมืองตรัง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรังที่โด่งดัง
ใช่
ที่เขาพูดถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ทำมานานหรือยังคะโก
ผมขึ้นมาทำที่กรุงเทพเกือบ 20 ปีแล้วครับ
ครับ
เมื่อก่อนก็ทำอยู่ที่ตรัง
ค่ะ
แล้วก็ พวกชวนมาเพราะเห็นที่ตรังมันเยอะแล้ว
อ่า
เลยชวนมาบอกว่าลองมาทำที่กรุงเทพดู
อ่า
ผมก็เลยขึ้นมาลองดูที่กรุงเทพ
นะคะ
ครับ
ครับ
ผมถามหน่อยนะฮะหมูย่างเมืองตรังความอร่อยมันอยู่ตรงไหนฮะ
มันจะกลมกล่อมสามรส
ครับ
อืม
หวานมันเค็มไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม มันอร่อยในตัวของมันแล้วครับ
เอาออกมาเลยไหมเอาออกมาเลยดีกว่า
<laughs> ใจเย็นๆคุยกันก่อน
คุยก่อนนะ
ไปได้สูตรมาจากไหนคะโกขา
คือผมเกิดมาก็เห็นที่บ้านทำแล้วคือพี่ชายทั้งตระกูลคือ
อืม
วนเวียนกับเกี่ยวกับเรื่องหมูหมูทั้งนั้นเลยครับ
<laughs>
โกยงครับช่วงแรกที่มากรุงเทพใหม่ๆขายดีไหมครับ
คือเมื่อก่อนมันรู้จักเฉพาะ โซนทางใต้
อ่า
โซนขึ้นมาข้างบนไม่มีใครรู้จัก
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็เริ่มไปตามตลาดนั้นตลาดเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ให้คนเขารู้จักแจกน้ำบัตรไปมั่งอะไรมั่ง
ตอนที่หนักที่สุดเนี่ยตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
ปี 54น้ำท่วม
โอ้ ค่ะใช่
นั่นคือหนักสุดๆท่วมคือเตาหมูย่างที่ผมเช่าที่ทำอ่ะมันท่วมหมดของใช้อะไรมัน
อ่า โอ
คือมั้นท่วมเยอะท่วมมากท่วมขนาดเอวเงี้ยเมตรหนึ่งเงี้ยผมก็
ครับ
อยากเลิกทำแล้ว
อืม
มันท้อมันตังก็หมด
ค่ะ อ๋อ
อะไรก็หมดคือหมดทุกอย่าง
อ
อ่า
กลับไปตรังเลย
ืม
ไปถึงแม่ก็ป่วยป่วยเสร็จแม่ก็เสีย
อืม
แม้แต่ตังจะเอาตำศพแม่วุ่นลงกันตำศพกับพี่น้อง เพราะตระกูลผมคือหลายคนพี่น้อง12 คนคนเขาลงวุ่นกันคนละ 3,000 4,000 5,000 มาทำศพให้แม่ ผมไม่มีตังค์ นั่นแหละที่ผมฝังใจว่าชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป
อืม
สู้มันให้ถึงที่สุด
อื
เหรอโอ้โห
ม
ขึ้นมาอีกครับ
อืม
ขึ้นมากรุงเทพ ได้ลุงน้องคนหนึ่งที่เดินตามหลังมาตลอดลุงขานผมก็ดึงแกขึ้นมา แฟนคนหนึ่ง3 ชีวิตมาล้มลุกคลุกคลานเดือนหนึ่งก็ได้ตัว2 ตัว3 ตัว ก็พอ ต่อมแต้มไปได้ ก็อยู่มาช่วงหนึ่ง ลูกค้าเขาก็ลงพันทิปวันนี้ จะมาซื้อหมูย่างโกยง อร่อยมากแต่วันนี้เขาไม่มาขาย น่าเสียดายจังเลยตั้งแต่นั้นมา ออเดอร์ก็เข้ามาหาผม
ครับ
มีงานเลี้ยงเขาก็สั่งงานบุญเขาก็สั่ง
ครับ
จนว่าผมได้มีเงินพอจะซื้อบ้านได้ซื้อที่ได้
โอ้โห อ๋อ
อ๋อ
แล้วปัจจุบันนี้ขายอยู่ที่ไหนคะ
ผมไม่ได้เปิดหน้าร้านขายครับครู
ค่ะ
แต่ผมจะส่งเป็นออเดอร์เป็นตัว
เอาแล้วถ้าอยากกินอ่ะสมมุติผมไม่ได้เป็นแบบจัดงานเนี้ยผมอยากกินของโกยงนี่ผมทำไงอ่ะ
ผมออกบูธปีละครั้งสองครั้ง
เราก็ต้องรอปีละ
อ่าฮะ
ครั้งสองครั้งเลย
ต้องรอสมมุติผมจะกินผมต้องรอโกยงปีละครั้ง
หน้าร้านผมไม่มีครับ
โอ
พี่
้
ขอกินหน่อยไม่ได้เหรอ
หอย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เขามาเลี้ยง
อันนั้นนั่นนั่นนั่นน่ะ โอ้โหอยากชิมเหลือเกินแต่ก่อนที่จะไปชิมหมูย่างของโกยงนะคะความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
คือผมก็อยากจะได้ทุน ไปช่วยเหลือลูกน้องที่ติดตามมาตั้งแต่ผมลำบากด้วยกันคือลุงขานให้แกได้ไว้ใช้จ่าย
อ๋อ
ครับ
อืมครับ
เอาละค่ะ พวกเราอยากได้ชิมหมูย่างของโกยงแล้วนะคะพร้อมไหมคะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะคะเราจะได้กินปีละครั้งนะคะ
จ้ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
โกยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ที่รอคอยครับ
ครับ
เพราะว่าคือผมนี่หลงไหลในหมูย่างเมืองตรังโกยงครับรบกวนยืนข้างๆโต๊ะครับ
ครับผม ครับผม
ผมไม่เคยกินเลยครับโกยงครับ
ไม่เคยเหมือนกัน
โอ้โตไม่เคยโอ้ไม่เคยเห
ผมไม่เคยครับ
ไม่เคยไม่เคย
รอ
งอก็ไม่
ผมไม่
อุ๊ย
เคย
เคย
โอ้โหเอาอย่างนี้เดี๋ยวมีกรรมวิธีการทำเดี๋ยวให้โกยงอธิบายด้วย
ครับผม
แกไม่ปิดสูตรเลยนะเดี๋ยวให้ชมตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยทีมงานครับขอชมหมูย่างเมืองตรังโกยงครับ นี่คือที่บ้านโกยงนะ
ที่เตาที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อ๋อนี่คือที่เตาที่กรุงเทพนะครับ
ครับผม
โอ้โหเตาใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
นี่คือเราใช้ฟืนนะครับ
ใช้ไม้ฟืนถึงจะหอม
นี่คือทำทั้งตัวนะ
ตั้งตัวเนี่ยหมูผมสั่งมาจากฟาร์มอย่างนี้
ทั้งตัว คือสั่งทั้งตัวมาจากฟาร์มเลยนะครับ
จากฟาร์มสั่งมา
นี่ทำอะไรครับ
คือ ต้องเอา เล้งมันออกครึ่งหนึ่งถ้างั้นเนื้อตรงขาหน้ามันจะหนา
เล้งคือตรงซี่โครงนะ
ใช่ครับเอาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็
และนี่คือเทคนิคพิเศษถูกไหมฮะ
คือการกรีด
กรีดให้เป็น
ลูกเต๋า
ลูกเต๋านะฮะ
แล้วก็ผสมเครื่องเทศ
นี่เครื่องเทศผสมทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือโรยเนาะอ๋อแล้ว
โรยเข้าไปแล้ว
ต้องคลุกให้ทั่ว
ให้เข้าถึงเนื้อถึงหนังถึงเนื้อแดงแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
โอ้นี่คือน้ำผึ้งนะ
น้ำผึ้งแท้ ใส่น้ำผึ้งแล้วก็นวดเนี่ยมันจะจำแล้ว
ก็คือให้เขาเข้ากันนะครับ
ครับผมแล้วก็ซอสครับ
นี่อะไรฮะ ซอสอะไรเอ่ย
ออกชื่อได้ไหม
ได้ครับ
มะเขือเทศ
โอ้โหคุณครับซอสมะเขือเทศ สรุปคือซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ครับ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศจะทำให้เนื้อมันนิ่ม
โอ้นี่คือ
น้ำตาล
น้ำตาลที่ผสมเข้าไป
นี่ครับแล้วก็
แล้วนี่คืออะไรครับ
นี่คืออะไรครับลวด
ลวดมามัดไว้อย่าให้น้ำตาลมันออก
อ๋อครับครับ
ถ้าโดนหนังนี่จะดำ ต้องเช็ดทำความสะอาดเสร็จ
อ๋ออย่าให้โดนหนังส่วนนอก
ใช่ครับ
อ๋อนี่เนื้อเท่านั้นแล้วนี่คือ
หมักไว้ข้างใน
หมักไว้10 ชั่วโมงนะครับ
ประมาณ10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมงครับ
แล้วก็แกะลวด
แล้ว พอ10 ชั่วโมงผ่านไปแกะลวดโอ้ยนี่คืออะไรครับ
น้ำที่ละลายหมดแล้ว
โอ้
คือเครื่องอะไรมันจะละลายแล้วก็นวดเสร็จก็ตักออก
อ๋อ แสดงว่าน้ำตาลที่ใส่เข้าไปเนี่ยไม่ได้กินทั้งหมด
ไม่กินตักออกแล้วก็เอามาแขวนล้าง
ตักออกอ๋อ ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดเผาขนเผาอะไร
นี่คืออะไรครับ
ล้างนี่คือล้างภายนอกถูกไหมฮะ
ภายนอกครับล้างหนังเพราะคนจะเน้นกินหนัง
ครับ
นะครับ
นี่คือ
การเผาแต่งให้ขนหายไปไม่ให้เหลือ
เผาให้ขนหายไปนะฮะ และนี่แหละครับเตรียมเผาเตาถ่านครับ
นี่คือ เตาถ่านครับ
ขั้นตอนแรกคือนำหมูลงไป
ครับผม
ขั้นตอนนี้คือเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้หนังมันตึง
โอ
แล้วก็ให้มันเริ่มจะสุกแล้วลงไปก่อนประมาณ
้ ครับครับ
10-15 นาที
ลงไปแล้วหนังตึงเหรอฮะ
ครับผม
อยากลองลงไปจังเลย
อย่าดีกว่าครู ให้มันย่นอย่างนี้ดีกว่า
นี่คืออบขั้นแรกประมาณ
5 นาทีถึง 10นาที
5 นาทีถึง10 นาที
ครับผม
นี่คือโกยงส่องไฟเพื่อดูว่า
ตึงไหมหนัง
ตึงหรือยังนะครับ
ตึงแล้วครับ หนังเริ่มตึงเอาขึ้
เหลืองเหลืองนิดนิด
ตึงแล้วทำยังไงต่อฮะ
นมา
เอาขึ้นมาก่อน
ทำความสะอาดปิดฟอยล์ออกอย่าให้มันไหม้
โอ้ ทำไมต้องติดฟอยล์ฮะ
คือริมนั้น ไฟมันจะโดนข้างหน้าริม
อ๋อไอ้ตรงที่มีโอกาสโดนไฟก็กัน
ไฟ มันจะดันเข้าไปหาในท้องแล้วมันจะไปกระตุ้นของหนัง
อ๋อผมเข้าใจละเพราะว่าจุดที่ใกล้ไฟก็จะได้แบบว่าไม่ไหม้ง่าย
ใช่ครับ
จะได้ทั่วๆกัน
แล้วเมื่อกี้ทานน้ำอะไรเหรอคะ
นั่น ทาน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งข้างนอกอีกทีนึง
โอ้ยตรงหนังอีกด้วยนะครับ
ทาน้ำผึ้งแล้วก็ลงนี่คือเตาสอง
อ๋อมันเนื้อ
อบครั้งที่ 2นะประมาณ1
เขาเรียกเตา
ชั่วโมงครับ
ครับผม
กว่าจะได้ตัวหนึ่งนี่นานแค่ไหนคะโก
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมง
แต่รวมการทำหัวเป็นวันนะครับเพราะว่าต้องทิ้งไว้10 ชั่วโมง
ต้องหมักไว้ด้วย
ใช่
ด้วย
10 ชั่วโมง
ครับ ด้านไหนมันจะเร
โอ้นี่คือเนื้อครับเนื้อเขาครับ
ริ่มแตกแล้วครับ นี่มันจะเริ่มแตกอันนี้สุกแล้วครับ
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
นี่สุกแล้วครับนี่การพอสุกปุ๊บจะขึ้นมาบนเตา
โอ้ย
นี่ครับความกรอบ แล้วก็ต้องขูดแต่งที่มัน คือรอยน้ำตาลที่มันออกมา
ครับครับ
ตามปุ่มๆนี่เนื้อข้างใน
อุ้ย เนื้อข้างในนี่สุดๆครับ สุดๆครับ
นี่คือหนังครับ
ผมบอกได้เลยว่าหมูย่างเมืองตรังนี่สุดๆโกยงฮะ
นะ
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป จะเป็นการพาน้องหมูย่างเมืองตรังมาสู่เวที
กลาง
Super100 ครับโกยงครับรบกวนตรงกลางเวทีครับ
ครับ
ครับผม
เชิญครับ
อย่าบอกว่าจะห้อยลงมาจากข้างบนนะ
ทางนี้ครับ
ว้าย
ทางนี้ฮะ
เอ้ยโอ้ย
มาจากด้านข้างครับ
โอ้โห
ขายมาเป็นตัวนี้เลยเหรอ
โกยงครับผมก็ขอรบกวนให้กรรมการได้ชิมแต่พอเหมาะท่านละ1ชิ้นครับ
ครับผม
1ชิ้นนะครับเพราะเยอะมากเนี่ยเกรงใจเขา
ครับผม
ครับ
ถามกันหรือยัง
ฟังเสียงนี่ครับ มาแล้วครับ
อืม
คนละชิ้นเท่านั้น
จานละคำ
ชิ้นอย่างนั้นน่ะเหรอคะ
เองเหรอฮะ
จริงฮะจริงฮะจานละคำฮะ เดี๋ยวลองดมกลิ่น
ครับ
ลองดมกลิ่น
เราว่ามันมีคนคอยดักทางเราอยู่นะ
ครับเชิญ้เลือกกระโต
โอ ย
อ๋อว่ามาไวตอน
จานไหนฮะ
โอ้ยเนี่ยเอาไม่ไหม้นิดนึงชอบ
วันนี้ก็ได้กินแล้วขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เกรียมๆขอบคุณค่ะ
คำเดียว
คำหนึ่งเต็มๆไปเลยนะคะ
คำเดียวคำเดียวฮะ
เราไม่ต้องมีน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไม่ต้องเลยครับ
โอ้
ครับ
อือหือ
หอมมากหอมมาก
มันหอมเครื่องยาครับ
อือหือ
มันจะเป็นสามรสในตัวเลย
อยากให้ได้ยินเสียง
แล้วก็มันก็จะเป็นมันแก้วหมดไม่ใช่สีขาว
อืม
สีของมันจะเป็นแก้ว
สุดยอดอ่ะ
หวาน เค็มมัน
เค็ม มัน
อย่างที่โก
หอม
ใช่
บอกเลย
กรอบนุ่ม
ครับ
นะ
มันเต็มคำดีมันเหมือนกับ มันไม่ได้มีแค่หนังเดียวมัน เต็มคำดีครับ
มันครบรส
กรอบมากหนังกรอบ
และนี่แหละครับเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ
ครับ
ท่านได้ชิมไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ให้ท่านนำกลับบ้านได้
อุ้ยตายดีจังเลย
น้ำหนักเท่าไหร่ดีครับให้พี่หอยเป็นตัวแทนนะครับ
ขอครึ่งตัวได้ไหมฮะ
โอ้โห ทำไมละโมบขนาดนี้ล่ะคะคุณพี่
กลัวกินไม่พอที่บ้านมี4 คน
4 คนครึ่งตัวแหละฮะ
ลง
10 ขีดหรือ1 โลนะครับโกครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องมีตาชั่งมาวัดหน่อย
ครับผม
โกครับเดี๋ยวก่อนใช้กรรมการ3ท่านผมขอโกช่วยปันมาสักครึ่งกิโลจะให้โกตีหน่อยวันนี้เขาไม่ได้มาแต่เขาน่าจะชอบ
ครับ ได้ครับ
โกขอสักครึ่งกิโลครับ สักครึ่งกิโล
เนื้อ ฉ่ำมาก
น้ำหนักตอนนี้ได้225ครับ เราต้องการ500ครับ
พอดีเบ๊ะ
น้ำหนักได้ คร่าวๆครับ504 กรัม
อืม
เมื่อสักครู่เราแอบจับเวลาเนี่ยครับ ห่อของโกตีนะครับโกใช้เวลา30 วินาทีครับ เข้าสู่ภารกิจครับ ถ้าโกสามารถ สับหมูย่างเมืองตรังได้ตามเกณฑ์ที่รายการกำหนด กรรมการก็จะได้รับหมูกลับบ้านไปครับ
เชียร์สุดใจเลยค่ะ
1 กิโลเนี่ยเราขอท้า50 วินาที โกครับทำสิ่งนี้ภายในเวลา50 วินาทีครับ1 ขีดต่อ5 วิ10 ขีดก็คือ50 วินาทีครับเอากระดาษวางก่อนครับ โกพร้อมนะครับ
ครับ
เตรียมตัว เริ่มครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ยส่วนนี้เด็ด
โอ้โหอันนี้มันเหมือน มันบางหน่อยป่ะใช่ป่ะ แล้วจะถึงอะครับ
เอาละครับเริ่มวางครับ น้ำหนักตอนนี้3ขีดกว่าครับ6ขีดกว่าครับโก7ขีดกว่าครับเวลาเหลือเยอะครับ8ขีดกว่าครับ8ขีด20ครับ
เอาเข้า
ต้องการโลนึงครับโก นิดครับนิดครับ
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เติมอีกหน่อยเติมอีกหน่อยเติมอีกหน่อย
โอ้ยเรียบร้อยแล้วถึงแล้วครับ
เอาละครับน้ำหนักที่ได้ตอนนี้คือ1กิโล2กรัมครับโอ้โห
ขอบคุณคร
เวัลาเหลือ8วิครับโอ้โหโกช่วยห่อให้ทีมงานหน่อยครับ
บ
เดี๋ยว
ฮะอะไรนะ
คุณจะใช้หน่วยอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อครับห่อให้พี่หอยหน่อยครับ รบกวนหน่อยครับ
ที่อร่อยที่สุดนะเนี่ย
โอ้โห
นี่แหละ
ใช่ครับ
ส่วนนี้อร่อยสุดเพราะว่าเป็นส่วนไหนฮะ
ส่วนสามชั้นมันจะ
โอ้ 3ชั้น
บางแล้วก็ไม่มีมันนะไม่ใช่สามชั้นแล้วมีมัน
อ๋ อเป็น3ชั้นไม่มีมันนะ ทีมงานครับรบกวนเก็บภารกิจนี้ด้วยครับ โจทย์ต่อไปโจทย์สุดท้ายครับ
นี่คือ
ทางคณะกรรมการครับณจุดนี้ มี หมูย่างเมืองตรังจำนวนมากอยู่ตรงนี้ฮะเราจะท้าทายโกยง ให้ ห่อหมูย่างเมืองตรัง3ห่อครับ ห่อละ3ขีดครับ300กรัม300กรัม300กรัม
ครับ
บวกลบได้ไม่เกินห่อละ10กรัมครับต้องถูกต้องทั้ง3ห่อและห่อให้เสร็จสมบูรณ์ ทำสิ่งนี้ภายในเวลา30วินาทีครับ
โอ้
เข้าใจกติกานะครับ
เข้าใจครับ
สู้นะครับ
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อลุงขานและครอบครัวครับ
ขอบคุณมากครับโกยงครับ
ขอบคุณครับ
เวลา30วินาที ทำให้แล้วเสร็จภายในเวลา30วิครับพร้อม เริ่มครับ ต้องกะ3ขีดนะครับ ห่อครับ เฉลี่ยห่อละ10วิครับ1ห่อครับ
โอ้ยแล้วต้องมือต้องเป๊ะ
อ๋อ
2ห่อครับห่อเดียวครับโก8ครับ7
6
5 4 3 2เรียบร้อยครับ
5 4
เดี๋ยวต้องน้ำหนักก่อน
ที่เราเห็นตรงนี้คือ3ห่อ เรียบร้อย แต่ที่เราไม่แน่ใจคือห่อละ3ขีด บวกลบได้ไม่เกิน10กรัมนั้นจะถูกต้องหรือไม่ โกลองจับดูไหมครับว่ามีห่อไหนที่ กังวลใจหรือเปล่าหรือว่ามั่นใจทั้ง3ห่อ
3 ขีดน่าจะเป๊ะ
น่าจะโอ้มั่นใจว่าเป็นนะฮะ
ตัวนี้น่าจะอ่อนนิด
คือบวกลบได้10ยังอยู่ในบวกลบ10ไหมครับ
อยู่น่าจะบวกลบ10น่าจะเป๊ะนะครับ หรือขาดเหลือก็บวกลบไม่เกิน10
นั่น หมายความว่าห่อนี้ดูจะกังวลที่สุด ผมเอาไว้หลังสุดนะครับสองห่อนี้โกมั่นใจว่าเป๊ะนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากห่อแรกครับ โกครับ
ครับ
บวกลบได้ไม่เกิน10กรัมนะครับ เป้าหมายคือ3ขีดหรือ300กรัม ห่อแรกครับ
น่าจะ
น้ำหนักที่ได้คือ
ขา ดนิดๆไหม
ต้องใกล้300บวกลบไม่เกิน10นะครับ306กรัมครับ
ขอบคุณครับ
นี่ห่อแรกครับห่อแรกผ่านนะครับ ห่อที่2ห่อที่2โกก็มั่นใจฮะ
ผมมั่นใจว่าเป๊ะนะฮะ
ห่อที่2นะครับ และน้ำหนักที่ได้ครับ ต้องใกล้300บวกลบไม่เกิน10นะครับ
อุ้ย
306กรัมครับ
เป๊ะเลยอันเดียวกัน
เป๊ะจริงๆเป๊ะกับวันแรก
2ห่อครับ
อันสุดท้าย
และห่อสุดท้ายที่ โกบอกว่ามันน่าจะเบาๆกว่าหน่อยๆนะครับ กังวลว่าพร่องๆนะครับ น้ำหนักที่ได้คือต้องใกล้300บวกลบไม่เกิน10นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะ
อะไรฮะเอาวางก่อน
ตาชั่งค่อนข้างแม่นยำครับเพราะว่ากดปุ๊บน้ำหนักขึ้นเลย
อ๋อครับ เออ
นะฮะน้ำหนักที่ได้คือ
สามเท่าไหร่
โอ้โห
เฮ้ย
301 กรัมครับ
ขอบคุณครับ
ภารกิจนี้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ทีมงานครับรบกวนนะครับเก็บ
เป๊ะเลย
อุปกรณ์ภารกิจของเราครับ
ขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับร่วมๆ20 ปีที่แล้วผู้ชายคนนี้เดินทางมากรุงเทพต้องการมาปักหลักหมูย่างเมืองตรังที่กรุงเทพล้มลุกคลุกคลานหมดตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่สู้ได้จนวันนี้ประกาศชัยชนะว่าตัวเองทำสำเร็จแล้ว ทั้ง3ท่านได้รู้จักกับโกยงรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือหนูได้ยินแต่ชื่อเสียงของคำว่าหมูย่างเมืองตรังเนี่ยได้ยินมานานแต่ไม่เคยได้มีโอกาสค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจวันนั้นที่จะสู้ต่อ
ครับ
ขอบคุณชาวพันทิพย์คนนั้นที่ไปลงพูดชื่นชมโกคือง้อบอกได้เลยนะโกว่าสิ่งที่โกทำค่ะมันไม่ใช่แค่ของอร่อยอ่ะ
ครับ
มันมาจาก ความเป็นมิตรของโกที่เขาสามารถสัมผัสได้ลูกค้าสามารถสัมผัสได้
ครับ
แล้วโกวันนี้มา มันบ่งบอกถึงว่าโกไม่เคยลืมคนที่เดินทางมากับโกเลย
ครับ
จนถึงวันนี้ที่โกประสบความสำเร็จในงานโกก็ยังเป็นคนดีคนเดิมเงาะมั่นใจว่าคุณแม่ของโกภูมิใจในโกมากๆแน่ๆค่ะขอบคุณโกมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทั้งต้องการครับ ในช่วงเวลาที่ล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งตั้งหลักได้เนี่ยมีคนคนหนึ่ง อยู่ร่วมในชีวิตการต่อสู้ของโกยงก็คือ ลุงขานครับวันนี้ลุงขานเกษียณแล้วก็ไปพักผ่อนที่ตรังครับการที่มาซุปเปอร์เน็ตวันนี้ครับโกยงต้องการมอบงบประมาณก้อนหนึ่งให้ลุงขานไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตครับนี่คือความฝันของโกยงครับ
วันนี้พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจที่ดีงามของคุณโกยงนะครับ วันนี้ 3 คนให้ ผ่านครับ
ผ่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โกยงครับ โกยงเป็นคนที่ยิ้มสู้กับทุกอุปสรรคและวิกฤตที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
ครับ
และวันนี้ครับยังตั้งใจส่งต่อพลังรอยยิ้มไปสู่ลุงขาน
ครับ
ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ผลิตภัณฑ์คอลเกตยินดีมากดีใจมากและขอร่วมส่งต่อพลังใจผ่านโกยงไปยังลุงขานนะครับมอบงบประมาณให้กับโกยง 40,000 บาทจากผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณผลิตภัณฑ์คอลเกต
โกยงครับ
ครับ
ลุงขานรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำความฝันให้เขา
ก็ผมให้ลูกชาย ไปหาแกแล้วแกไม่สบายแกล้มลงแล้วแกก็เดินไม่ค่อยได้ช่วงนี้แกก็เดินกระโปกกระเปกกระโปกกระเปก ก็ ลูกชายไปบอกแล้วว่าผมมาออกรายการเพื่อหาเงินไปช่วยเหลือแก
แล้วแกได้คุยกับโกยงไหมครับ
ยังไม่ได้คุยเพราะแกไม่มีโทรศัพท์
วันนี้ทีมงานมีคลิปที่ลุงขานฝากความรู้สึกถึงโกยงมาให้ชมด้วยครับ
ขอบคุณมาเลยไม่ใช่เออ ไม่พอเลยไม่ใช่ ไม่โชคดีไม่โชคไม่ลาภ คิดถึงผู้ใหญ่ เอาไปเลยทำเพื่อผู้ใหญ่เออ เอาไปเลยมีอะไรตอบแทน ขอบคุณมากๆแล้ว
และนี่ก็คือความรู้สึกของลุงขานที่มีต่อโกยงครับ วันนี้ ในนามของ Super100 ต้องขอบพระคุณโกยงอย่างมากครับ
ครับ
เรื่องราวชีวิตและน้ำใจของโกยงเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเยี่ยมมากสำหรับพวกเราทุกคนครับอัจฉริยะเกินร้อยหมูย่างเมืองตรังโกยงครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับโกยงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยอดนักสู้
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ